จริงๆก็ ส่วนเนี้ยมันช่วยได้ประมาณนึงค่ะ แต่คิดว่า ถ้าจะช่วยได้มากกว่านี้ค่ะ คิดว่า แต่การให้เงินสดหรือการมีนโยบายที่แก้ไขได้ตรงจุดมากกว่านี้อาจจะต้องมี support เพราะอย่างตัวเราอ่ะเราเป็นคนชนชั้นกลางเนาะ เรายังมีมือถือ แต่คนที่เขาไม่มีมือถืออ่ะเขายังไม่ได้เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ มันก็มีในแง่ของบัตรคนจนหรืออะไรต่างๆอ่ะเขาก็ยังเข้าถึงสิทธิ์ได้ แต่คนที่เขาไม่มีแบบ ไม่มีจริงๆเลยอ่ะคนที่เขายังนอนข้างถนนหรืออะไรเงี้ยเขาก็ควรจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วย
ก็รัฐบาลทำดีแล้วนะฮะก็เข้าใจสถานการณ์เข้าใจเศรษฐกิจดีนะสถานะการเงินของรัฐบาลดีก็โอเคช่วยๆกันไป ก็ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นซื้อกับข้าว ใช้จ่ายพวกนี้ฮะก็ดีฮะดีก็ช่วยเหลือได้ก็อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ฮะ ก็รัฐบาลทำดีแล้วนะฮะก็เข้าใจสถานการณ์เข้าใจเศรษฐกิจดีนะสถานะการเงินของรัฐบาลดีก็โอเคช่วยๆกันไป
ก็ส่วนใหญ่จะซื้อของในตลาดเนี่ยแหละค่ะ ก็ซื้อพวกของสดของกินของใช้ปกติอะค่ะ จริงๆก็ ส่วนเนี้ยมันช่วยได้ประมาณนึงค่ะ แต่คิดว่า ถ้าจะช่วยได้มากกว่านี้ค่ะ คิดว่า แต่การให้เงินสดหรือการมีนโยบายที่แก้ไขได้ตรงจุดมากกว่านี้อาจจะต้องมี support เพราะอย่างตัวเราอ่ะเราเป็นคนชนชั้นกลางเนาะ เรายังมีมือถือ แต่คนที่เขาไม่มีมือถืออ่ะเขายังไม่ได้เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ มันก็มีในแง่ของบัตรคนจนหรืออะไรต่างๆอ่ะเขาก็ยังเข้าถึงสิทธิ์ได้ แต่คนที่เขาไม่มีแบบ ไม่มีจริงๆเลยอ่ะคนที่เขายังนอนข้างถนนหรืออะไรเงี้ยเขาก็ควรจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วย ก็อยากให้คำนึงถึง คนที่เป็นฐานรากของสังคมอะค่ะ ซึ่งมันมีค่อนข้างเยอะ ก็อยากให้คนที่อยู่ตรงฐานรากอะเขาได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วย ไม่ใช่แค่คนตรงกลางของฐานหรือว่าบนยอดอะไรเงี้ยค่ะ อยากให้สิทธิ์ของประชาชนน่ะมันถูกใช้จริงๆได้ใช้จริงๆจริงๆก็ช่วยกระตุ้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยค่ะจริงๆอย่างตัวเราอ่ะเราจะเน้นอุดหนุนแม่ค้าตลาดอะไรเงี้ยค่ะหรือคนที่เขาแบบหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าในยุคนี้เศรษฐกิจการทำมาหากินอ่ะมัน หาเงินยากขึ้นของก็แพงขึ้นทุกคนต้องแบกรับ ต้นทุนที่สูงขึ้น แม้กระทั่งแบบตัวน้องๆนักศึกษาเองที่ต้องแบบซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยเขาก็ต้องขอเงินพ่อแม่ซึ่งพ่อแม่ก็ไปทำงาน หาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยอยากให้มองในถึง insight ของคนที่ เขาทำงานหาเช้ากินข้าวจริงๆแล้วก็เข้าถึงใจเขาก่อนนะคะคือถ้าเข้าถึงใจเขาเข้าใจเขาเราก็จะมองเห็นปัญหาแล้วก็หาทางออกให้มันได้ค่ะ